เนี่ยเป็นไงตอนนี้เป็นไงบ้าง
จอ
หืม
เยี่ยมพระเจ้าจอ
โอ้ยพระเจ้าจอร์จนี่ว่าจะรอดไหมเนี่ยพระเจ้าจอร์จ คิดว่าไง จะรอดไหม
ไม่โหลด
ไม่รอดเพราะจะเตรียมทำงานศพเข้าใจ
เฮียรายงานอะไร
ทำงานศพไงคนตายไง
ดีดีดี
เออนั่นเราแบกลงศพ
ดีดีดี ดีดีดี
โอเคไหมล่ะ เข็ดไหมจำไว้ไหม จะเข็ดไหม จะเข็ดไหมนะครับ
เฮ็ดดิ
เข็ดไหม เดี๋ยวกระทะร้อนๆนี่แหละครับ
ก็ไม่ก็
ไงนะพ่อจับเอง
เดี๋ยวหนูจับเองเดี๋ยวหนูจะวิ่งจะคุยกับกล้องด้วย
ก็ มีอะไรคุยมา
เก่ง
ว่า คุยไม่มีเสียง
หนูบอกก็ยังไม่มีเข็ด
ก็นี่เนี่ยคือปัญหาของเด็กดื้อเด็กซนแล้วก็แม่ก็ ไม่ดูให้ดีเป็นอย่างนี้นะครับผมเตือนภัยด้วยนะครับ เด็กๆกับของร้อนนะยังไงดูแลกันครับผลพวงจาก นี่นะฮะโอ้โหปอด มันจะรอดไหมเนี่ย
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเหรอ แล้วประสบการณ์ชีวิตเป็นไงบ้างครั้งนี้ สาหัสสากรรจ์ไหม หืม ว่าไง ประสบการณ์ครั้งนี้
ผมเจ็บนิดหน่อยแต่ผมไม่เจ็บเยอะ
อ๋อไม่เจ็บเยอะเจ็บนิดๆใช่ไหม โอ้โหมันไม่น่ารอดโอ้ ทำไมมันเท่ากับแผนที่ประเทศไทยเลย
นั่นมันจะผ่า
มันเท่ากับแผนที่ประเทศไทยเลยนะเนี่ย
นั่นมันจะผ่าตัด ผ่าตัดผ่าตัดบับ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 
อื อ โอ้
นี่มาครับได้ไหม
โอ้ย อือ
แม่เมื่อกี้แม่ม้วนมา
เออฮะ เออ เพราะว่าหนูจะไม่รอดมั้งดูละ
พ่อ
เราต้องรอดใช่ไหม จำไว้เลยนะครับเวลา อย่าอยู่ใกล้หม้อ นะเรายังเด็กนะครับเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ อันตรายจำนะเนี่ยบทเรียนเลยนะเนี่ย ดูสิ
พอแล้วแม่
ยังไม่เสร็จเลยครับ
อันนั้นมันแหลม กลัวกลัวกลัว กลัว
I'm going, going, going crazy.
เอายังไง เป็นผีเหรอ
I'm going, going, going crazy.
โอ้โหไม่น่าร้องเสียงดังลำเลย
무 뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.